เห็นสภาพอ้ายแล้วแม่นบ่
ว้า
อย่ามายุ่งกับอ้ายเลย
อ้ายบ่แม่นคนธรรมดา อยากบอกเจ้าว่าอ้ายจนเด้นาง ชีวิตส่ำมอเตอร์ไซค์ห้าง จักสิไปฮอดไส
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมพ่อนี่ครับกับช่องบ่าวรุ่งโรจน์คนฮักอีสานครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ พาพี่น้องครับ มาแว่นครับการดักปลาซิวนะครับ แบบสไตล์บ่าวรุ่งโรจน์ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ตรงนี้ครับหมายเขานะครับเขาสิล่อปลาซิวมานะครับนี่ครับเขาสิล่อปลาซิวมาตรงนี้ครับ รอลุ้นรอชมมึงครับจะมานบ่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ จุด จุดตรงนี้นะครับเขาจะเอาไว้ล่อปลาซิวนะครับโอ้เรือกันไหลเนาะ อาจจะมาไหม นี่ครับลอง นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นครับ นี่ครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับ เห็นไหมครับ เข้าเร็วจริงๆครับเพื่อนๆเอ้ยนี่ครับเห็นไหมครับ บริจกตานะครับไทยเห็นกันจ้าๆครับนี่ครับ หากินง่ายๆครับ สไตล์บ่าวรุ่งโรจน์ครับเห็นไหมครับ ดักปลาครับธรรมชาติของเราครับปลาซิวครับปลาซิวนี่ครับ โอ้เข้าดีมากเลยครับ อีกสักครู่มาลุ้นกันครับตอนทำมายามนะครับไปมาลุ้นกันครับ ครับตอนนี้เขาครับเขาดีมากเลยครับคุณ นะครับ อยู่ตรงข้อขวดนะครับ ว้า ว้า ควายครับควาย หางได้ หืม ว้า นี่ มันนะครับ อืมโอ้โห ครับ ยัดขวดเลยยัดขวดเลย เขาดีครับนี่ครับ นี่ครับนี่กับปลาแหครับ นี่ครับ ขวดแรกครับ หมันครับ ขวดสองครับ หมัน โอ้ไม่ซ่านะครับ โอ้ครับจนเหลือ จนเหลือจนล้น ไม่ธรรมดา อืมครับ นี่ครับ ที่สี่ครับอีกหนึ่งขวด ขวดสุดท้ายไปดูขวดสุดท้ายครับขวดที่ห้า ห้าขวดครับ สุดยอด เดินทางกลับแล้ว นี่ครับสรุปผลงานห้าขวด หนาๆเลย